สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพูดและการเขียนแสดงความรู้สึก การพูดและการเขียนแสดงความรู้สึก คือการที่ผู้พูดสื่อสารต่อผู้ดู ผู้ฟัง และผู้เขียน สื่อสารต่อผู้อ่านในโอกาสต่างๆ เช่น แสดงความยินดี แสดงความเสียใจ การพูดและการเขียนแสดงความรู้สึก เป็นทัศนะส่วนตัวของผู้พูด ผู้เขียน อาจเหมือนหรือไม่เหมือนกับผู้ใดก็ได้ การพูดและการเขียนแสดงความรู้สึก มีสองลักษณะคือ หนึ่ง มีการเตรียมตัวล่วงหน้า สอง ไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า ซึ่งต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในทันทีทันใด ข้อปฏิบัติในการพูดแสดงความรู้สึก หนึ่ง คิดก่อนพูดว่าพูดกับใคร โอกาสใด สถานที่ใด ลำดับที่จะพูด เช่น ทักทาย แนะนำตัว พูดแสดงความรู้สึก สอง ควบคุมอารมณ์และความรู้สึกให้พอเหมาะพอควร ไม่ว่าจะดีใจ เสียใจ หรือโกรธ สาม ใช้คำและภาษาสุภาพได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ตลอดจนออกเสียงให้ชัดเจน สี่ พูดตรงประเด็น มีสาระ ไม่เยิ่นเย้อ และตรงเวลา ห้า ท่าทาง สีหน้า และแววตา สอดคล้อง คำพูดแสดงความรู้สึก หก แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เพื่อเสริมบุคลิกภาพของผู้พูด ข้อปฏิบัติในการเขียนแสดงความรู้สึก การเขียนแสดงความรู้สึก ควรคำนึงถึงการใช้ภาษาและมารยาทในการเขียนให้มากกว่าพูด การเขียนแสดงความรู้สึก เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนให้ผู้อื่นรับรู้ โดยสะท้อนจากความรู้สึกที่ได้อ่านเรื่องราว พบเห็นภาพ เหตุการณ์ สถานที่ หรือสิ่งของต่างๆ และ เป็นการถ่ายทอดความคิดเห็นของผู้เขียนต่อสิ่งต่างๆ ที่ประกอบด้วยเหตุผล มีข้อมูล หลักฐานมาสนับสนุน ที่ผู้อ่านจะเชื่อถือได้ หรือให้มีความคิดเห็นคล้อยตามผู้เขียน หนึ่ง เลือกเรื่องที่จะเขียน และศึกษาเรื่องให้เข้าใจอย่างละเอียดแจ่มแจ้ง สอง กล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อน แล้วจึงกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็นของผู้เขียน โดยใช้เหตุผลหรือมีหลักฐานอ้างอิงประกอบ สาม ควรเขียนในเชิงสร้างสรรค์และมีข้อเสนอแนะ สี่ มีมารยาทในการเขียน เขียนด้วยภาษาสุภาพไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรง ห้า ควรเขียนร่างก่อน แล้วตรวจสอบ ปรับปรุง แก้ไข สำนวนภาษา รวมทั้งตัวสะกดให้ถูกต้อง แบบฝึกหัดนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแสดงความรู้สึกจากภาพที่กำหนดให้อย่างน้อย ห้า บรรทัด โดยทำลงในสมุดนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป